น้องดาวฝุ่นตลบเลยลูก เอาทำไมน้องดาวได้ดินก้อนมาจากไหนล่ะครับ ดินเป็นก้อนอ้วนได้มาจากไหนหืม มาแล้วควานเฉียวมาอีกแล้วครับ มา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 แหม มามาอะไร วัยรุ่นสร้างตัวนะคะวัยรุ่นสร้างตัวนะคะหนุ่มล่าฝันนะคะ มาล่าความฝันของตัวเองอีกแล้ว โอ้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  มันออกบ่ได้เลยนั่น หืม นานแล้วสิติดหัวติดนี่มันยากกว่าขาติดดิ
มากับฝนควรจะมากับฝน
ควานเฉียวมากับฝน พี่หลงเอ้ยนั่งเฝ้าน้องได้ทั้งวันนะเองเนี่ย ไปเลยค่ะไปเลย
นะ อันนี้ตัดขนยังไงขนน้องสั้นเลย
ข้างหน้า
ตัดตัดแค่หน้าใช่ไหมคะ โอเค
ตัดเล็บด้วย
ได้ค่ะ เดี๋ยวอีกสักสองชั่วโมงมารับนะคะ
ครับ
ได้อ่า
ไปอยู่กับหมอเลย
มา
ไปเลยไปอยู่กับหมอเลย
เดี๋ยวมาเนี่ยนี่ไม่ได้กลับบ้าน
<laughs> เดี๋ยวก็รุดอีกเดี๋ยว
มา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  มามา
อุ้มไปก่อนนะ
เดี๋ยวกลับบ้านย่านหมอ
ย่านย่าน
ไม่ต้องกลัวลูกอะนะ
เออนั่นแหละเก็บมาเก็บมาให้พี่หลงลูกเออโอ้ เด็กน้อยกตัญญูต่อพี่ชายครับมานี่มานี่ไม่ใช่ไปให้แม่แป้งให้พี่หลงมานี่มานี่ แล้วไปแล้วไปแล้ว เอาวาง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 ลูกวางวาง วางโอ้ผมรวมที่เดียวกันเลยนะผม โอ้ได้ครับแม่ซีได้ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ ไหนไหนพี่หลงอยู่ไหนไปให้พี่หลง ได้ครับได้ครับ ผมทำได้ครับแม่แม่ครับ เอาวางวางลูกวาง วางให้พี่เขาวาง
เออมึงบอกพี่มึงมาไหนมาไหนมา มา นี่อ่ะมา อ่ะนี่มีพี่ลงอยู่นี่เอา อ่ะเอาให้จะไหน เอ้ย
โอ้โห
เออ
ความน่ารักระหว่างพี่กับน้องนะคะพี่ไม่สบายน้องช่วยเก็บ
เออมา ไปไป เออดีใจดีใจดีใจได้ไปกับน้อง ไปไป
จะไปไหนกันเฮ้ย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 
อย่ามาเด้อผู้ใดเพิ่งจอแจกับดาวไว้ได้เด้อป่านนี้เจ๊งแล้วซุมื้อนี้ ว่าดีใจดีใจ โอ้ดีใจดีใจ ดีใจสิพาลงไปเที่ยว เอา พาไปลงไปสิ่งนะ ลงจับไปดีเลย เอา เอาเดี๋ยวเอาไป เอาเอา เออ สิ่งแล้ว ลงนั่งให้ดีเออนั่งให้ดี นั่งดีแล้วพี่หลงนั่งให้ดี นั่นเออนั่น เออพี่หลงนั่งให้ดี ว้าว โอ้ยโอ้ยพี่หลงแม่ นั่งดีนั่งดี อ่าพี่หลง เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งดีนั่งดีพี่หลงผมว่าจะกินอยู่นั่นละ ไป ลงนั่งดี มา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 
เนี่ย
เอา เอา จับพี่หลงนั่งดี เอา เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอาเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวนั่งดีเออ นั่งดีจับไป อ่ะจับไป อ่ะพี่หลงนั่งดี เดี๋ยวพี่หลงไปเด้อพี่หลง อ่ะดี ดี เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวพาพี่หลงเลี้ยวเน่เน่ เลี้ยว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  เลี้ยวโอ้ย เดี๋ยวพี่ไปจับมึงเนี่ยเออ ไปไป ไป ไปเออ ไปพี่หลงจับไปดี หลงจับไปดีเลี้ยวเลี้ยวเออเลี้ยวเลี้ยวเข้าบ้านเลี้ยวเข้าบ้าน เออมาเลี้ยวเข้าบ้านเออ เลี้ยวเข้าบ้านเลี้ยวเข้าบ้าน เออเออเก่งเหรอวะไป พี่หลงนั่งก็ดีนั่งลง พี่หลงยานอยู่ ตื่นไป เลย เออนั่งลงนั่งลงนั่งลงพี่หลง เดี๋ยวพอเอาพี่หลงนั่งก่อนเอา เอาถือไว้ถือไว้ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงนั่งลง เออนั่งลงเออนั่งลงเออเอาจับกระเป๋าเต้นวิ่งไว้ไป อ่า เอาจับไปดิจับไปดิ เออบาดคักปันยังได้พี่หลงมันปันเทวดาเลย ปาเทวดาเลยว่าบาด เอาไปดิเออสิ่งจะบาด เอ็น ใช่เออพี่หลงขับไปดีพี่หลง เอ้ยว่าพี่หลงยัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า เอาดีดีได้ไหม เอาพอเจ็บตัว เออพี่หลง เก่งแต่ว่าหลงเก่งแต่ว่า มามามา อ่า เออนั่งดีนั่งดี นั่งดี อ่าพี่หลง เอาจอดถึงที่เลยไปหามึงนอนเลย เอา เอาเลี้ยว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 ซ้ายซ้ายซ้ายเออซ้ายไปตรงซ้าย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  พี่หลงสบายแห้งแท้โอ้ย โอ้ โอ้
น้องแหลนจะจดไม่ทันเนาะมันก็ทั้งออนไลน์ย่าแล้วก็ทั้งลอยกระทงด้วย
เอา
โอ้ยโอ้ยพี่ก็นอนน้องก็นอนบาดนี้ พี่ก็นอนน้องก็นอนบาดนี้
เฮ้ย
อุ้ยยะ โอ้ยยะพี่ก็นอนน้องก็นอนบาดนี้อุ้ย
เฮ้ย
พี่บ่ไปน้องก็นอนคือกัน
เอา
อุ้ย อ่าอ่า
เอาเอา
บ่มีปัญญา แต่ว่าบ่มีปัญญาดึงอ้ายไปได้อ้ายนอนผมก็นอนคือกันแล้ววะ
เอาเจ็บไปน้ำพอติด รถ รถเข้ามาถือพี่ลงไว้ เอาต้องพี่ยันมอไซค์มาเอา เอา
เอฟ ซี ว่าน่ารักแท้ทั้งพี่ทั้งน้องไว้สั่น
เอาถือไว้
ลุกลุกพี่หลงลุกน้องบอกลุกขึ้น พี่หลงลุกขึ้นเอาลากไปเลยดึง
เอาเอาเอาเจ็บมาเจ็บเจ็บมาเจ็บเจ็บมา เจ็บมา เจ็บสอบเออ มาเนี่ย
พี่หลงลุกขึ้นว่ะ โอ้ลากคอไอเลย <laughs> โอ้ ลูกคอยลากคอไอ ซ่อมซ่อมซ่อมแล้วจับยังไงสั่นแท้
เฮ้ยหลุดเลยโอ้พี่ลงอะไร
พี่หลงลุก
เฮ้ยล่ะ